ครับจาก ดับเบิลยู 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 ดอท boxoftool ดอท คอม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด หก เจ็ด ห้า นะครับ ตอนนี้กำลังจะลองเครื่อง kawama สิบสอง แรงนะครับ ของคุณแดงเศรษฐวิสัยอยู่จังหวัดอุดรนะครับ เราก็จะลองให้ดูก่อนส่ง น้ำมันเครื่อง น้ำหม้อน้ำเติมไปแล้วนะครับ แต่ว่าพอไปถึงลูกค้าเนี่ย ก็ให้ไปตรวจดูอีกทีนะฮะ ว่ามันโอเคไหมนะครับ ต้องตรวจดูก่อนใช้นะ แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงก็เติมไปแล้วนิดหน่อย แบบลองสตาร์ทให้ดูอย่างเงี้ยนะครับ ต้องไปเติมเพิ่มเอานะ อ่ะ แม็กนี่นะครับ kawama นะ โอเค ดับเครื่องเลย เดี๋ยวแพ็คกล่องส่งให้นะครับวันนี้ โอเค